ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คุณผู้ชมช่องสตางค์มีเดียถามสตางค์มาว่าสรุปแล้วการแจกเงินนักเรียนรอบใหม่ สองพัน บาทในเทอมหน้าจะมีไหม เพราะตอนนี้จะปิดเทอมแล้ว สตางค์กับทีมงานก็เลยไปตามข่าวมาให้นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตจากทางหน่วยงานราชการนะครับ หรือทางรัฐบาลว่าจะมีการแจกเงินเยียวยา สองพัน นักเรียนรอบใหม่ในเทอมหน้าแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็หากใครที่ยังเป็นรายเก่าแล้วยังไม่ได้เงินอยู่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่เบอร์ call center สอง เบอร์นี้ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือ หนึ่งหกเก้าสาม นะครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจข่าวนี้การเยียวยาเด็กนักเรียน สองพัน รอบใหม่ ถ้าสนใจคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ สตังค์จะได้ไปตามข่าวให้ แล้วใครเคยได้เงินแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ เดี๋ยวสตังค์จะไปตามว่าคนที่ได้แล้วจะมีโอกาสได้อีกไหม หากมีการแจกเงินในอนาคตนะครับ สตังค์จะตามข่าวให้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินนักเรียนและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล กดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย สตังค์จะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตังค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ